สวัสดีครับ ไม้สะสมไม้ใบ บางกะจะจันทบุรีครับ วันนี้จะมาทำการแยกหนออโลคาเซีย หูช้าง ด่างเหลืองนะครับ ในกล้องไม่รู้ชัดหรือเปล่า ใบด่าง ต้นแม่เขาก็ด่างเหมือนกัน แต่ด่างน้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาแยกหน่อนะครับ มีหน่อมาแล้วนะครับ วิธีการก็ เริ่มมาเลยครับ อุปกรณ์มีมีด แล้วก็มี ปูนแดง นะครับป้ายแผล วันนี้จะแยก <coughs> นะครับ ก็ สไตล์ของผมก็ต้องเปิด ดูก่อน ว่าจุด ที่หนอ เขาเกิดจากแม่นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ว่าเป็นหน่อที่ออกจากต้นแม่เขา หรือ เป็นไข่กันแน่นะครับ ต้องดูก่อน ผมเองก็ยัง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สันนิษฐานเองว่าน่าจะเป็น หน่อตาจากต้นแม่เขานะ รื้อก่อนนะครับ ค่อยๆรื้อนะครับ ค่อยรื้อ ค่อยเปิดดินไป ถ้าเราไม่ชัวร์อย่าไปกดมีดลงไปนะครับ เพราะเดี๋ยวจะทำให้มันเกิด ความผิดพลาดได้นะครับ นะครับ เราก็เริ่มเห็นแล้ว ว่ามันลงไปถึงนู่นเลยนะครับ โอเค บางทีก็ต้องขยับต้นแม่เขาช่วยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดๆว่าเขาออกมาจาก ตา ส่วนไหนของแม่เขานะครับ โอเค นะครับ ตัวเขาเองก็ เริ่มมีรากแล้ว มีรากหากินได้แล้ว โอเค ไม่ใช่ไข่ครับ เป็นลูกที่ออกมาจากลำต้นแม่เขา ขอดูจำนวนรากก่อน ว่าพอไหม น่าจะพอ โอเค รากหากินมีแล้ว โอ้ แม่เจ้า ไข่ครับผม จังหวะดีๆนะครับ ให้เพื่อน มือไปเขี่ยโดนนะครับ ให้เพื่อนดูไข่นะครับ อันนี้คือไข่ของเขานะครับ ซึ่ง มันมันก็ออกยากพอสมควรนะ ไข่หูช้างด่างเหลืองเนี่ยตระกูลหูช้าง นี่ครับผม ไข่ครับ ครับก็เอาไปชำได้ครับ โอเคได้หนึ่งเม็ดไข่เพราะงั้นถ้าเป็นอาการแบบนี้ ก็ ขออนุญาตรื้อรากเลยดีกว่า ยกต้นแม่ดูไข่เลยด้วยนะครับ นะครับที่แรกก็จะตัดให้ดูอย่างเดียวนะครับ อาจจะยาวหน่อยคลิปนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์เสริมนะครับ ฮึบ เอาตะกร้ามา รื้อไข่กันเลย นะครับ รื้อไข่ก็ยก ต้นแม่ออกมาเลยครับ เขี่ยดินออกนะครับระวังรากหน่อยนะครับ ช่วงระหว่างเขี่ยดินแล้วก็คอยสังเกตไข่ไปด้วยนะครับ ว่ามีปนหรือเปล่า นะครับ เปิดทางดินหน่อย นะครับแล้วก็ ค่อยๆดึงออกมานะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรารื้อดินอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้ ผมเจออีกหนึ่งเม็ดละ หนึ่งไข่ นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้เจอสองเม็ดเลย ไข่ครับ ก็เด็ดออกมานะครับ เจอตรงนี้อีกหนึ่งเม็ด ไข่ นะครับ ปั๊บ อันนี้อีกหนึ่งเม็ด ปั๊บ สามแล้ว มีอีกไหม มีอีกไหมจ๊ะก็โอเค ไม่มีแล้วนะครับบริเวณนี้ นะครับ ก็เท่ากันได้ สี่ สี่ไข่สี่เม็ดนะครับ หนึ่งสองสามเม็ดแรกอีกเม็ดหนึ่ง สี่ ก็เอาไปชำนะครับผม เดี๋ยว คลิปการชำไข่ พวกอโลคาเซียเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาไปชำนะครับ ต่อไปเรามาต่อกันที่เป้าหมายสำคัญเลยก็คือการ แยกต้นเขานะครับ จากต้นแม่นะครับ ครับโอเคเห็นไหมครับ จุดนี้คือจุดที่ ออกมาจากต้นแม่นะครับ มีรากหากินแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การปาดละ ปาดยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ขออนุญาตเอาไปล้างรากก่อนนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับผมสักครู่ครับ โอเคนะครับ ล้างมาแล้วนะครับ ล้างรากแล้วนะครับ เห็นชัดเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ผมจะกรีดลงไปนะครับ ลงมีดไปปุ๊บ แล้วก็ ค่อยๆดึงเขาออกมานะครับ รากที่มันติดอยู่ก็พยายามแกะ รากเขาออกมานะครับเบาๆนะครับ ได้รากมาเท่าไหร่ ต้นเขาก็จะแข็งแรงไวเท่านั้นครับผม โอเค สวยงามตามท้องเรื่องนี้ครับ รากเยอะเลย นะครับ เริ่มใบเริ่มออกลายแล้ว แผลจากการตัดนะครับ นิดเดียวก็ป้ายปูน ป้ายปูนแดง ที่แผล แล้วก็ต้นแม่นะครับ ส่วนต้นแม่ผม ก็ ดูจากสภาพแล้วก็ ยังถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะเลี้ยงต่อไปนะครับ ยังไม่ ยังไม่ยกยอดดีกว่านะครับ ขออนุญาตเลี้ยงต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง ยกยอดผ่าตาทำได้หมด แต่ผมว่าขอเลี้ยงไปก่อนดีกว่า โอเคครับวันนี้นะครับคร่าวๆเท่านี้ครับ ก็ รอปูนแห้งนะครับ แล้วก็เอาไป ชำนะครับ ใส่กระถางนะครับ ตอนนี้ราคายังดีอยู่นะครับ หูช้างด่างเหลืองครับผม โอเค ขอบคุณครับ ไม้สะสม ไม้ใบบางกะจะ สวัสดีครับ